เพราะว่า
อะไร
พอไปถึงพระพุทธบาทปิลันน่ะเปลี่ยนพิมพ์ไปเลย
อืม จะเป็นแนววัดเกต
เปลี่ยนเชิงช่างไปเลย
ใช่ สุดจริง น่าจะเป็นช่วงเรา
ก็จะมีว่าท่านไอ้คำว่าท่านอยู่ไม่นานอาจจะไม่ได้ตายนะ
อืม
อาจจะเลิกแกะพิมพ์พระ
อืมใช่
หรือชราภาพมากมีลูกศิษย์
อืม
มาสืบทอดแทนเพราะหลังจากพอเป็นปู่ภูไหวไหม
อืม
ศิลปะปู่ภูอ่ะ ก็ต่างจากสมเด็จโตไปเลยศิลปะพระพุทธบาทปิลันก็ต่างจากสมเด็จโตไปเลย
ใช่ องค์นี้ประมูล2 นาทีครับอาจารย์นะ
นี่
รอเลยรอเลย
ใครที่ยังไม่ได้มีสมเด็จสายวังไปส่อง มาอยากได้สมเด็จสายวังกันไหม
พี่ฝนบอกจัดมาจัดมา
อยากได้สมเด็จสายวังใครที่เคยลังเลเคยสงสัย
อืม
ตอนนี้เป็นไงสมเด็จสายวังทั้งทุก
หาของ
เซียนบนห้างยังลงสมเด็จ
หาของไม่ได้นะพี่
เซียนบนห้างบอกอะไรวะโอ๊ตไม่ทันมึงแล้ว ตาแผ่นดินเพิ่งจะตัดสินใจเล่นตาแผ่นดิน
อืม
มาสายวังอีกแล้วดีกว่าตาแผ่นดินอีก
โอ้โหสุดๆเลยพี่ตอนนี้ชั่วโมงนี้ มาแรงอ่า
เนี่ย
ใช่ครับ
เซียนบนศูนย์ว้าเนี่ยบอกเลยโอ๊ตตามไม่ทัน
อืม อืม
นี่ปีนี้เพิ่งจะทำใจเพราะตาแผ่นดินขายได้ก็ขายได้จริง
อืม
อยู่ๆมีสายวังขึ้นมาเด็ดกว่าอีก
โอ้โหเดือด
ก็คือจากตอนที่ตาแผ่นดินเริ่มชัดเจนนะเขาก็เริ่มเก็บมา หลายๆเดือน
ใช่
หรือเป็นปีแต่ตอนพอสมเด็จสายวังอ่ะประวัติเปิดมาชัดเจนพร้อมหนังสือท่านจำลองอ่ะ
อืม อืม
มันหาไม่ได้ดิเพราะคน
ใช่
แย่งกันเก็บหมด
อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
อ่ะเก็บไว้ลูกเส้นได้วระคัง
อือหือ
เนี่ยอันเนี้ยเส้นได้อยู่แล้ว
อืม
ชัดเจนอันนี้ยุคปลาย
อืม ดูง่าย รายการแรกเลยครับเส้นได้วัดละครัง
อันนี้ยุคปลาย แล้วยุคปลายแบบนี้มันจะไปเกี่ยงกันเลยแบงค์จะไปเกี่ยงกับเนี่ยในกรุในบาทเนี่ย
อืม
คือยกเอาง่ายว่าอันเนี้ยไม่ลงกุอันเนี้ยลงกรุ
อืมใช่ อืม
นะครับคำว่ายุคปลายหมายความว่าที่อยู่ในพระยืนวัดอินเนี่ย
อืม
เนี่ยฮะ
อืม อืม โอ้โหเหนือ เริ่มเลยครับ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว
นี่
เส้นได้กับฝั่งพลอยขอ 35,000แล้วกันอาจารย์ <laughs> โอ้พี่โฟใจเย็นนะพี่ องค์ฝั่งพลอยพี่โอ๊ตไม่ได้เปิดครับ
นะฮะ นี่ แล้วยุคปลายเนี่ย ก็จะเป็นวัดวิอะไรนะใช้เครื่องมือในการทำอ่ะ คล้ายกับ ปู่ภูเพราะปู่ภูก็คือเชื่อมต่อระหว่างสมเด็จโต
พิมพ์ขายอกคุดครับวัดอิน
ก็เล่นง่ายๆอ่ะตีเป็นวัดอินให้หมดอ่ะมันง่ายไง
ใช่ เพราะมันกู้เดียวกัน
ตีเป็นวัดอินให้หมดอ่ะง่าย
เป็นลักษณะของความจริงนะ ครับปุ๊
นี่ถ้าเล่น นะ คือพระ ของในกรุวัดอินอ่ะควรแพง
อืม
คำว่ากรุอ่ะควรแพง
อืม
นะฮะพระที่เอาไปใส่ไว้เนี่ยตอนที่สร้างพระ ยืนเสร็จเนี่ย นะที่หลวงพ่อโตวัดอินเนี่ยจริงๆเป็นพระศรีอานยืนโปรดสัตว์นะ ครับก็คือพระ ที่เป็นไปได้ทั้งพระสมเด็จโตที่เหลืออยู่
อืม
พระปู่ภูเอง ที่ใส่เข้าไป
อกกระบอกเลย2 นาทีอาจารย์องค์นี้แบ่งเท่าไรครับสมเด็จพระอนุสา
เนี่ยแต่พอเป็นลักษณะแบบเนี้ยคือยังอยู่ ในเชิงช่าง ของที่ช่างที่แกะให้สมเด็จโต
อืม
ก็หมายความว่าสมเด็จโตเนี่ยมรณภาพไปแล้วเนี่ยช่างยังไม่ตาย
อืม
ก็อยู่แกะให้ปู่ภูต่อ
อืม พิมพ์ขายอกขุดก็พี่ดู โอ้โห
แล้วทำแล้วในการอนุมานของผมนะ
อืม
ช่างคนนี้อยู่ไม่นานหรอก
ใช่
เพราะว่า
อะไร
พอไปถึงพระพุทธบาทปิลันน่ะเปลี่ยนพิมพ์ไปเลย
อืม จะเป็นแนววัดเกต
เปลี่ยนเชิงช่างไปเลย
ใช่ สุดจริง น่าจะเป็นช่วงละ
ก็จะมีว่าท่านไอ้คำว่าท่านอยู่ไม่นานอาจจะไม่ได้ตายนะ
อืม
อาจจะเลิกแกะพิมพ์พระ
อืมใช่
หรือชราภาพมากมีลูกศิษย์
อืม
มาสืบทอดแทนเพราะหลังจากพอเป็นปู่ภูไหวไหม
อืม
ศิลปะปู่ภูอ่ะ ก็ต่างจากสมเด็จโตไปเลยศิลปะพระพุทธบาทปิรันก็ต่างจากสมเด็จโตไปเลย
ใช่ องค์นี้ประมูล2 นาทีครับอาจารย์
นี่
รอเลยรอเลย
ใครที่ยังไม่ได้มีสมเด็จสายวังไปส่อง มาอยากได้สมเด็จสายวังกันไหม
พี่ฝนบอกจัดมาจัดมา
อยากได้สมเด็จสายวังใครที่เคยลังเลเคยสงสัย ตอนนี้เป็นไงสมเด็จสายวังทั้งทุก เซียนบนห้างยังลงสมเด็จ
หาของไม่ได้นะพี่
เซียนบนห้างบอกอะไรวะโอ๊ตไม่ทันมึงแล้ว ตาแผ่นดินเพิ่งจะตัดสินใจเล่นตาแผ่นดินมาสายวังอีกแล้วดีกว่าตาแผ่นดินอีก
โอ้โหสุดๆเลยพี่ตอนนี้ชั่วโมงนี้ มาแรง
เนี่ย
ใช่ครับ
เซียนบนศูนย์บาร์เนี่ยบอกเลยโอ๊ตตามไม่ทัน นี่ปีนี้เพิ่งจะทำใจเพราะตาแผ่นดินขายได้ก็ขายได้จริง อยู่ๆมีสายวังขึ้นมาเด็ดกว่าอีก
โอ้โหเดือด
ก็คือจากตอนที่ตาแผ่นดินเริ่มชัดเจนน่ะเขาก็เริ่มเก็บมา หลายๆเดือน
ใช่
หรือเป็นปีแต่ตอนพอสมเด็จสายวังอ่ะประวัติเปิดมาชัดเจนพร้อมหนังสือท่านจำลองอ่ะ มันหาไม่ได้ดิเพราะคน แย่งกันเก็บหมด
ปิดเท่าไรครับเดี๋ยวดึกอยากได้อยากได้
โอ้ไปเอาสายวังมาลูก
ประมูลเดือดแน่วันนี้รอเลยโอ้โห ต้ององค์นี้เลยนะครับอาจารย์
สายวังลงรัก โอ้โห
อยากดูชุดที่อาจารย์ซื้อมา 120,000 บาทครับ
ชุด120,000ได้ดูหมดละเอาเริ่มปา นี่เอามา
เรื่องสมเด็จต้องยอมพี่แขกพี่มานะชัยพี่ทวี
พี่มานะชัย เก็บมาก่อนรู้ไหมใครคนที่เก็บมาก่อนยุคต้นๆพร้อมพี่ทวีเลย
ใครพี่
พี่จอร์จคิง
อ๋อ ใช่พี่จอร์จคิงพี่ปาริเวศเนี่ยก็เยอะ
พี่ปริเวศนี่ได้จากคนในวัง
ใช่พี่ถูกต้อง สมเด็จหลังตาแผ่นดินนี่เขาแขวนไปได้จากวัง สุด รอดูเลยครับวันนี้
นี่ ชุดนี้คือชุด ที่ผมใช้คำว่า เข้าใจง่าย
แบ่งมาครับอาจารย์สายวัง เนื้อพระพุทธบาทปิลันชัดๆ
เอาใช้คำว่าเข้าใจง่าย
โอ้พี่น่าสะสมพี่เก่าอีกคนครับใช่พี่โอ้โหพี่เก่านี่ของจริงแฟนพันธุ์แท้
พี่เก่านี่ คือ พี่เก่าเนี่ยยังหลังพี่ทวียังหลังพี่ปริเวศ
ใช่
ไอ้ไม่ใช่ยังหลังพี่ยังหลังพี่จอร์จคิงแต่ ทุ่มทุนไง
ทุ่มทุน
ทุ่มทุน
สุดจริง
ได้ส่องแล้วคือคนที่ไม่มีพื้นเรื่องพระเครื่องอ่ะไม่เคยฟังอะไรผิดๆมาก่อนนะพอเริ่มแบบที่แบบ ไม่มีสิ่งผิดๆค้างในหัวมาไปได้เร็ว
ใช่ พี่เก่านี่ไม่ซื้อทีละองค์ซื้อที100 องค์
ทุ่มทุนทุ่มทุน
ของจริง
พอมั่นใจชัดเจนแล้วทุ่มทุน
ถามพี่เก่าเก็บ95กี่องค์แล้วครับประมาณ 2,000 นะวะโอ้บอกโอ้โหของจริงเก็บที่ 2,000 องค์ โอ้ พี่เก่าเจ้ากรมสมเด็จเหมือนกันครับ พี่เก่าอีกคน
ชื่อโอ้เขาเป็นกรรมการตัดสินชื่อเขาก็
โอ้ มีแบรนด์
มีแบรนด์
ตัวจริงพี่เขินไหมพี่เก่าเขินไหมเนี่ย เขินไหมเนี่ย สวัสดีครับพี่เก่า มีพิมพ์ปกโพด้วย
อ่ะ
พิมพ์ปกโพนี่หายากมากนะพี่
มีแค่เหลือแค่5 องค์แบงค์
ฮะ
เหลือแค่5 องค์
โอ้โห เหลือแค่5 องค์นะพี่
คนที่ ตอนนั้นเราให้ไปองค์เท่าไหร่นะ 4,000
4,000 ครั้งแรก 7,000 คือพิมพ์วัดเกตหนูติง
นี่ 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 คือตอนนี้ใครจะเริ่มนะโอ้โหดูเนื้อแบงค์เอ้ย
เหนือพระปิลัน
นี่ถ้าล้างออกมาก็
เนื้อเป็นเม็ดไงมันพระปิลัน โหคลาสสิกจริง เนื้อจะเป็นเม็ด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 แต่น้ำมันจะค้างนะ แห้งๆ
เล่นสององค์แรกเล่นซะไม่อยากแบ่งเลย
โหพี่สุดจริง คือเขาธรรมชาติมากๆอ่ะ จะพอแบ่งเปล่าครับเนี่ยอยู่กันเป็นร้อย
เล่นหยิบองค์นี้มาองค์แรกนี้ไม่อยากส่องเลย
แขวนองค์เดียวเที่ยวทั่วไทย
ถ้าแบบองค์ที่ไม่เห็นเนื้อในอะแบงค์มันยังทำใจได้ไง
อาจารย์ที่อยู่กำแพงแสนก็แขวน อาจารย์อะไรนะพี่ที่เป็นเจ้าภาพให้พี่
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย